เดี๋ยวมาดูงานแก้นะครับคันนี้เป็น All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ ปี สิบแปด สิบเก้า นะครับ ประมาณนะ อาการควันท่วมนะครับ กินน้ำมันนะ ลูกค้าแจ้งมาก็ขับช้า มีอาการกระเด้านะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ ควันนะครับ แคปเปิลนะครับ อ่า รถมีแก้วาล์วมีกระป๋องมานะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะฮะ ออกตัวเกียร์หนึ่ง อ่า ยกคันเร่งครับ เติม อ่า ยกคันเร่งแล้วเติมนี่พุ่งแล้ว อ่ารถครับ กระเด้ามากฮะ คันเร่งไม่ตึงนะครับ แต่กระเด้านะฮะ เดี๋ยวมาดู ตอนวิ่งอีกทีฮะ เกียร์สามนะครับ อาการชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาเราดูหลังแก้นะครับว่าจะแก้ได้ไหมนะครับ งานแก้มาที่เรานะครับ แก้ไม่จบไม่คิดเงินนะฮะ มาลองกันได้นะครับ รับแก้นะครับ อาการพวกนี้นะ อ่าดูให้ลูกค้าลองขับนะครับ เป็นไงครับพี่
ดีกว่าเก่าเยอะเลยไม่ต้องรอรอบ
ขับง่ายกว่าเดิมไหมครับ
ง่ายกว่าเดิม
ควันน้อยกว่าเดิมไหมครับ
ครับควันน้อยกว่าเดิม น้อยกว่าเดิมเยอะเลยแหละควัน
อ่า
อันเก่าควันนี่ท่วมเลย
เออกินน้ำมันใช่ไหม
ครับกินน้ำมันเลย
อ่า อันนี้ก็จะขับในรอบใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ซิ่งได้ จ่ายตามโหลด ตามที่เราเหยียบเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ